สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาพอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาเจอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางเลขลาววันนี้มาฝากค่ะ แนวทางเลขลาวพัฒนาเนาะวันพุธนะคะ วันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะคะ โดยคลิปนี้นะคะ มัดรวมให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันนะคะ สี่สำนักเด็ดเนาะจังใดนะคะ ก่อนที่เราสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยนะคะเซียนส่องก็ฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากช่วยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งนะคะ ก็ฝากกดไว้ด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะอ่ะบ่บอกลาใหญ่ห้างนะคะ ไปเบิ่งกันดีกว่าว่าสี่สำนักในคลิปนี้มีไผแน่นะคะ และกะเทิงสี่สำนักเพิ่นปล่อยที่ดีที่เด็ดอย่างมาฝากเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ในส่วนแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก็มาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปแรกนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะจะเป็นคลิปรวมให้ดูก่อนนะคะ มัดรวมแนวทางสี่สำนักในคลิปนี้นะคะ มีของไผ่แน่นะคะ ก็คือของพ่อเซียนสองห้องเนาะเซียนโคราชนะคะ ปู่ซุ่มเงียบและกับพ่อขอนแก่นค่ะ มัดรวมให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันในคลิปนี้ ส่วนทางผู้ใดนะคะ ที่เป็นแฟนคลับของพ่อสุระนะคะ หรือว่าผู้เฒ่านำโชคเนาะเดี๋ยวจังใดนะคะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะเซียนซองจะโทรสัมภาษณ์และกะเอาแนวทางของพ่อนะคะ ลงให้เป็นคลิปถัดไปนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องย้านว่าจะไม่ได้นะคะ ได้แน่นอนค่ะ เอาคลิปร่วมไปเบิ่งก่อน เพราะว่าอีหยังตีคลิปร่วมบ่ธรรมดาอีหลีคุณบอกคุณแม่เบ้ยงวดที่ผ่านมานะคะ วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ แนวทางของพ่อเซียนสองห้อง เมาเอาทั้งบนทั้งล่างค่ะ คุณพ่อคุณแม่ปาดติโต ดวงพ่อพุ่งมาแรงอีหลีนะคะ นี่ แนวทางของพ่อเซียนสองห้องนะคะ วันจันทร์ที่ สิบสอง ที่ผ่านมาค่ะนะเออบอกเลยว่าเด่นวิ่งลูดฟันมาเลยนะคะสองเม็ดเดียวนะคะสองมาทั้งบนทั้งล่างค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แล้วจับคู่ชุดเน้นนะคะ นี่สอง สาม สอง สี่ ห้า สอง หก สองว่าสั่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเบิ่งดูนี่เออห้าสองนี่เป็นเลขล่างสี่โตเนาะส่วนสอง สาม สาม สองเป็นในส่วนเลขบนนะคะ เกือบเป็นแตกสามโตของพ่อเซียนสองห้องค่ะนะไม่ธรรมดาคัดมาให้เน้นๆ แถมยังมาทั้งบนทั้งล่างอีก หวังว่ามือนี้คุณพ่ออ่าเซียนสองห้องนะคะเพิ่นจะพาเฮาโชคมานอีกลูกดอกคุณพ่อคุณแม่ จับตามองดีๆ ปู่ซุ่มเงียบกับว่าธรรมดาคือกันนะคะ ในส่วนปูหกหนึ่งแปดซุ่มเงียบนะคะ ฟันมากค่ะ วิ่งลูดเม็ดเดียวไปที่สาม สามมาจริงๆนะคะสามมาบนเนาะและก็มาในส่วนเลขล่างหกตัวพร้อมคุณบอกคุณแม่จับคู่เข่าทั้งเลขบนสามสองนะคะแล้วก็สามหกนะคะหกสามจะเป็นในส่วนเลขล่างหกตัวเนาะบางพื้นที่เพิ่นกะนับสองตัวแรกของรางวัลนะคะเป็นเลขล่างนะคะกะของปูก็เลยเข่าทั้งเลขบนและกะเลขล่างหกตัวนะคะเมื่อนี้กะมีที่เด็ดมาฝาก เอฟ ซี อีกคือเก่านะคะสำหรับของปู่ซุ่มเงียบนะคะ อ่าพ่อขอนแก่นกับว่าธรรมดาค่ะในส่วนของพ่อขอนแก่นนะคะก็เข้าไปที่สองห้านะคะเป็นเลขล่างสี่ตัวนะคะบอกเลยว่างวดที่ผ่านมานะคะตามของไผก็คือโชคมาเลยคุณพ่อคุณแม่เออเอาสิไปตามของพ่อเซียนสองห้องบ่พ่อขอนแก่นบ่ปู่ซุ่มเงียบบ่ ได้เฮกันเบิดทุกคนอ่าหวังว่าวันนี้นะคะคงจะเป็นแบบนั้นอีกเนาะคุณพ่อคุณแม่ชอบแนวทางของใครก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องหน่อยว่าของใครเป็นตะคือเป็นตะมานะคะคอมเมนต์มาบอกกันนั่นแน่ฮาหนูได้ไปเลือกหยิบจับไว้ให้กันห้างมื้อแรงนี่เฮาได้เฮไปน้ำกันซะดอกเออเนาะอ่ะบอเว้าหลายยายห้างนะคะมาจวดจัดฟาดยาวนะคะสำหรับแนวทางของมือนี้กันดีกว่าเนาะแนวทางลาวพัฒนานะคะวันพุธที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกแปดค่ะก่อนที่จะดูแนวทางตัวเลขขอฝากความสวยความงามหน่อยก็แล้วกันนะคะครีมหน้าสวยหน้าใสพร้อมส่งนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาผู้ใดเป็นฝ้าเป็นกะเป็นจุดด่างดำผิวหน้ามองคล้ำนะคะอยากผู้จงผู้งามขึ้นนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งอยากได้โตซอยดีๆอย่าลืมคิดพ้อคิดถึงนะคะครีมหน้าใสของเซียนซองน้ำแน่นะคะบอกเลยว่าไผใส่กระติดใจใช้ติดต่อกัน สองถึงสี่ กระปุกมีผลลัพธ์ให้เห็นหน้าเบิ่งขาวใสขึ้นฝ้ากระเบิ่งจางลงใครสนใจใครอยากลองนะคะติดต่อมาสอบถามเซียนซองตามเบอร์ที่ลงนี้ไว้เลยนะคะเป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ กริ้งกรังมาก็ดีนะคะหรือแอดไลน์มายิ่งสะดวกนะคะซื้อไลน์จะขึ้นว่าบุญนำโชคสามนะคะให้คุณพ่อคุณแม่กดเพิ่มเพื่อนเออแล้วก็อย่าลืมกดทักแชททิ้งข้อความไว้เนาะว่าสนใจครีมแอดไลน์มาซื้อหนูบอลูนะคะหนูบ่สามารถเข้าไปตอบไปส่งรายละเอียดให้ได้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะคะต้องเอ่อทิ้งข้อความไว้เนาะว่าจะติดต่อหนูเรื่องอีหยังนะคะสนใจครีมหรือเอ่ออยากฝากอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออต้องทิ้งข้อความไว้นะคะเพราะว่าแอดไลน์มาซื้อหนูบ่สามารถตอบกลับได้เนาะก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะความสวยความงามก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะเออเอาโอเคขายของเสร็จแล้วกะเข้าสู่แนวทางตัวเลขเฮ้าบาทที่นี่ ขอเปิดสำนักแรกของคลิปนี้นะคะมาเปิดกันที่ผู้ดวงพุ่งๆแห้งๆนะเออแนวทางของพ่อเซียนสองห้องค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของพ่อเซียนสองห้องเอ เด่นวิ่งลูดฟันเม็ดเดียวนะคะมือนี้ฟันไปที่เลขสี่ค่ะไผมักเมยมักแลนมักวิ่งมักลูดเออมือนี้สี่มาแหงมากว่าสั่นพอว่า บาที่นี้นะคะวันนี้นะคะพ่อเซียนสองห้องจับเลขสี่ตัวมาฝากหนึ่งหางเนาะสี่เก้าสองสี่ค่ะส่วนเลขสามตัวฝากมาสองหางนะคะก็คือเก้าสองสี่แล้วก็สี่สี่เก้าค่ะ บาที่นี้เลขจับคู่นะคะจับมาเหมือนเดิมเลยนะคะรวมทั้งหมดเจ็ดคู่เจ็ดหางแต่วันเน้นพิเศษมาให้สี่หางแขนๆนะคะจับมาวันนี้ก็มีสี่เก้า สี่สอง สี่หนึ่ง ห้าสี่ สามเก้า สามหนึ่ง สามสี่ค่ะ แล้วตัวที่เน้นพิเศษก็คือเน้นเลขติดซี่ในละเออพอวงกลมแดงจึงคืงมาให้ก็คือเลขสี่เก้า สี่สอง สี่หนึ่งแล้วก็ห้าสี่ค่ะ นี่ก็คือแนวทางมือนี้ของพ่อเซียนสองห้องลองพิจารณาเบิ่งคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าอย่าฝ่าตัดสินใจยังเหลืออีก สามสี่ สำนักนะคะเบิ่งให้ครบก่อนเนาะเก็บไว้ทดไว้ในใจก่อนนะคะถ้าชื่นชอบแนวทางของพ่อเซียนสองห้องนะคะแคปหน้าจอนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ capture โอเคเนาะไปต่อกันเลยนะคะจวดกันต่อนะคะสำหรับแนวทางที่สองของคลิปนี้มาจวดกันต่อของแนวทางปู่ซุ่มเงียบกันเลยนะคะ ลาวพัฒนามือแรกนี้ของปู่หกหนึ่งแปดซุ่มเงียบนะคะบอกเลยว่าตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดมั่นใจมากวันนี้ฟันเม็ดเดียวนะคะฟันไปที่เลขหนึ่งค่ะ จับสามตัวมาฝาก เอฟ ซี สามหางนะคะหกหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งหนึ่งสี่ค่ะปูเน้นพิเศษไปที่เลขหกหนึ่งสี่นะคะในส่วนเลขสามตัวลาวมือแรกนะคะแล้วก็จับคู่มาในวันนี้นะคะหกคู่หกหางนะคะ มีศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง สี่หนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งค่ะ ปูชอบส่วนตัวไปที่เลขสองหนึ่งและก็เลขสี่หนึ่งนะคะฝากมาบอกพร้อมบางเทื่อปูอาจจะเน้นพิษนะคะโตอื่นๆที่จับมากกับทิมบ่ได้เด้อ เอฟ ซี ว่าสั่นโตที่ปูวงกลมคือชอบส่วนโตของปูซื้อนะคะถ้ามักโตอื่นๆก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อว่าสั่นเด้และก็มีฝากเลขสามตัวมาตัวมาด้วยนะคะวันนี้ก็มีเลขห้าเลขศูนย์และก็เลขหนึ่งค่ะน่าเอาไปเป็นตัวประกบอยู่คุณพ่อคุณแม่งวดเมื่อกี้เขาอยู่นะคะสำหรับเลขเอ่อสามตัวมาตัวเนาะของปู่ซุ่มเงียบนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ อ่าสิพาจวดต่อแล้วนะคะสำนักที่สามรออยู่แล้วค่ะ โอเคเนาะนะ ต่อสำนักที่สามนะคะเรามาต่อกันที่แนวทางของพ่อขอนแก่นนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ของพ่อขอนแก่นค่ะ เด่นวิ่งรูดนะคะไหมาสองตัวก็คือเลขห้ากับเลขสี่ เด่นพิเศษไปที่เลขห้านะคะจับคู่มาก็จะมีเก้าห้า หนึ่งห้า เก้าสี่ หนึ่งสี่ ห้าสี่ เก้าสาม หนึ่งสามค่ะ ส่วนถ้าสิถามว่าพ่อขอนแก่นมื้อนี้มักตัวใดเป็นพิเศษนะคะพ่อเพิ่นชอบไปที่เลขติดห้าเนาะอ่าบ่แม่นเลขติดหาตัวนี้เออคู่บนจะนอกเก้าห้า หนึ่งห้า เก้าสี่ หนึ่งสี่นะคะวงกลมไว้ให้สำหรับตัวเน้นตัวเน้นนี่คือชอบส่วนตัวของพ่อเพิ่นนะคะคุณพ่อคุณแม่มักนำบอหรือมักตัวพ่อบ่เน้นกะลองพิจารณาเบิ่งได้นะแล้วก็มีฝากเลขสามตัวมาสองหางนะคะสี่เก้าห้าแล้วก็ห้าหนึ่งสี่ค่ะ มีแค่นี้เลยนะคะแนวทางวันนี้ของพ่อขอนแก่นค่ะก็สวยงามอยู่ดีคุณพ่อคุณแม่เว้าถึงเนาะแนวทางในมือนี้ค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันอยู่นะคะไม่แน่อาจจะเป็นเหมือนงวดวันจันทร์นะคะตัวเลขแนวทางคล้ายๆไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้เข้าทุกสำนักจังสีเนาะเออจ้าถูกเขาอีหลีเนี่ยแม่นะ <laughs> คุณบอกคุณแม่ เอฟ ซี จะได้โชคได้หมานกันเนาะปิดท้ายนะคะสำนักที่สี่ของคลิปนี้นะคะเรามาปิดท้ายกันที่แนวทางของเซียนโคราชค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนโคราชนะคะบอกว่าเด่นวิ่งรูดฟันไปที่เก้ากับหกอ่าหลักร้อยลาวนะคะให้มามีเลขสองเลขสี่แล้วก็เลขเก้า เน้นพิเศษไปที่เลขสอง เผลอไม่ได้เหมือนกันสำหรับหลักร้อยถ้ามีเลขจับคู่แม่นๆอยากได้ถือเลขสามตัวลองพิจารณาหลักร้อยของเซียนโคราชไปจับประกบเบิงคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างแม่นนะคะสำหรับหลักร้อยของเซียนโคราชเนาะ จับคู่มานะคะวันนี้เซียนโคราชจับมาให้ก็จะมีสอง สี่ หก สี่ เก้า สี่ หก เก้า หก สอง สอง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม กันไปที่หนึ่ง สี่แล้วก็เก้า สามค่ะ ส่วนทาติถามว่าเมื่อนี้นะคะเซียนโคราชมักตัวใดเป็นพิเศษนะคะวงกลมมาให้ก็คือสอง สี่ หก สี่ เก้า สี่และกะหก เก้าค่ะ เน้นพิเศษสี่คู่สี่หางนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเซียนโคราชฝากเลขสี่ตัวมาสามหางนะคะหก สาม สอง เก้า หก สาม เก้า สี่แล้วก็หก เก้า สี่ สองค่ะถ้าใครอยากได้เลขสามตัวก็คือนี่ละเอาสามตัวท้ายของเลขสี่ตัวนี่เออสามหางนี่ละเออตัดเอาได้เลยว่าสั่นเซียนโคราชว่าอ่ะแคปหน้าจอเด้อจากคุณพ่อคุณแม่นี่ก็คือแนวทางมือนี้ของเซียนโคราชค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แคปหน้าจอนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ ครบถ้วนชัดเจนนะคะ ครบสี่สำนักแล้วนะคะ คือจังที่บอกฝาก เอฟ ซี ติดตามอีกหนึ่งคลิปนะคะ ในส่วนลาวพัฒนาเนาะก็คือแนวทางของพอเอ่อพอผู้เฒ่านำโชค เออ โอ้ยบอกไปมากๆลืมข้าวแล้วเซียนซอง เดี๋ยวจังใดนะคะ คลิปถัดไปเป็นของผู้เฒ่านำโชคเนาะ และกะคลิปถัดๆไปก็จะเป็นในส่วนแนวทางเลขไทยนะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ แล้ว โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ฝากติดตามคลิปในมือนี้น้ำแน่นะคะ เซียนซองจะรวบรวมนะคะ แต่ละแนวทางที่ยังบ่ได้นำเสนอเนี่ย เอามาถ่ายทอด เอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันเนาะ เพื่อที่จะไม่พลาดที่ดีที่เด็ดนะคะ ตัวดีตัวเด็ดในงวดที่จะถึงนี้กะ ฝากเขามาเอาแนวทางเขามาให้กำลังใจกันน้ำแน่นะคะ และกันในส่วนแนวทางในส่วนเลขลาวมื้อแลงนี้เนาะเซียนซองกะขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนค่ะ สมดังปรารถนานะคะเฮงเฮงรวยรวยขอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ประสบความสำเร็จในการลงทุนมื้อแลงนี้นะคะให้ได้มีเงินมีทองใส่และก็ให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะอ่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวจังไดเฮาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ